ฝนตกกระหน่ำมาอย่างแรง ข้าว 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 ดูเป็นอย่างไร ไปไหนไม่ได้อีกแล้ว ตก สบายแท้ ฝนตกนี่ สบายแท้
สบายแล้ว
นะ
ไป
เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเพื่อฝนตกขนาดนี้ เด้อจ้า สบายแท้
มาถ่ายม่วนเด้ ตลอดขานั้น
สบายอีหลี ฝนตกเหรอ ดูดิฮะ FC ฝนตกไม่ได้ไปไหนเลย เจ๊ง ข้าวใครที่ยังไม่เสร็จ หยุดแล้วคุณน่ะ ไปดูนะ FC หลังจากฝนหยุดตก นี่ฝนตกปอกปอกแปกแล้ว ดูนะฮะ น้ำไหล
แล้ว
โอ้โห เป็นจุดเป็นจุดเลย นี่แป๊กแต่เช้า ฮะ เป๊กแต่เช้าเลย <laughs> แล้ว สาขาเก่า โอ้ ขยัน ขยัน ดีนะครับ ที่มีที่ตากมาเนาะ จะได้บ่อนฮ่ม จะก็รอดฝนไป นะ ข้าวโดนน้ำ โอ้ เกิดความเสียหายมากไหม มากเลยล่ะ
มีอะไรที่จะพอช่วยเหลือไหมคะ เพราะว่าน้ำ ข้าวมันโดนน้ำ
ข้าวมันโดนน้ำ โอ้โห
ไลฟ์สดเอาข้าว ฝนฮำด้วย
ฝนฮำเลย
เปิดมาเอาทีมงานมาช่วยเลย
พอมีทีมงานมาช่วยเหลือไหมคะ
พอมีแต่ทีมงานมาช่วยเหลือไหม
จ้ะ
ก็ดูก่อนนะครับ
ดูก่อนไม่ใช่ มันก็น่าจะหามาช่วยหน่อยนะคะ เพราะมันข้าวโดนน้ำหลายวันแล้วค่ะ
หลายวันเลยเหรอ โอ้ น่ากลัวข้าวเน่าด้วยเนาะ
จ้ะ
นะฮะ ฝนตกมา อันนี้แบบดีนะ
ไม่ได้โดนน้ำเลยจ้ะ
เออ เพราะว่ามีหลังคา
โอ้ น้ำเยอะเลยมากเลยค่ะ
เยอะเลยเนาะ มาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
จ้ะ
<laughs> มาแบบกะทันหันนะ ฝนนะ เสียหายหลายแสนนะ นี่นะครับ ก็เดือดร้อนกันเนาะ พายุเข้า <laughs> ตากข้าวไว้ฝนตก
ข้าวเน่าหมดแล้ว
ก็ได้ตากอีกสัก 3-4 มื้อบ่ล่ะแม่นบ่
มันละ 3-4 มื้อ เป็นรอบเดือนพุ้นแล้ว
เดือน
มันละไปแห้งมาได้ ครับ ก็ว่าเราได้สีกินคาลานเลยล่ะบัดนี้
บ่
ผมจำมันละเน่า
อ๋อ นะครับ ก็ทีแรกก็รถเกี่ยวเนาะ มันก็ดีนะ มันประหยัดงบประหยัดอะไร แต่พอตากไว้ฝนลงมาก็ดำ
โอ้โห เสียหายเลยนะ FC คิดหนักอยู่นะครับ เราไปดูเจ้าอื่นนะครับ บ้างนะ อ๋อ นี่นะครับ ฝนตกมาเสียหายมากนะครับ แต่ละคนที่ตากข้าวไว้นะฮะ ดูสิ พอฝนตก หยุดตกก็ออกมานะครับ ดูข้าวดูอะไรตัวเองนะฮะ นะฮะ เป็นไงบ้างทางด้านนี้ อะไรนะครับ นี่นะฮะ ถามว่า
ไม่เคยเห็นฝนตกผิดฤดูกาล
ฮะ
บ่เคยเห็นฝนตกผิดฤดูกาล
อ๋อ ไม่เคยเห็นฝนตกผิดฤดูกาล
เออ ข้าวน้ำข้าวในเสียหายยับเยิน
เขาพายุ เขาเตือน กรมอุตุเขาเตือนแล้ว
เอาไม่ทัน ฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว
อ๋อ
บางคนก็ไม่เชื่อ
อ๋อ
หุบก็หุบไม่ทัน
ว่ามันบ่ตกเลยมันละเซา มันผามีเซาน่ะนะ
เขานึกว่ามันไม่ตกแรงขนาดนี้
โอ้ ไม่ได้คิดว่าฝนจะตกแรง เกิดมาได้ 67 ปีแล้ว เพิ่งเจอนี่แหละ
เพิ่งเจอนะฮะ
เพิ่งเจอ
มานะครับ อันนี้ฝนแบบผิดฤดูกาลนะ
เออ ฝนตกผิดฤดูกาล
คิดว่าเอาแห้งจากปลูกอ้อย ปลูกหมึก
ไม่เคยเห็นเคยพ้อ พัดจังสิตกมาอีกจักวันแล้ว
วันถึง 26 นะฮะ
เออ เธอ 26 ออกหน่อคำพอดีว่ะ
มันก็ไม่ได้กินแล้วสักข้าวอันนี้
น้องอะไรเนี่ย น้องอะไรเนี่ย
น้องแทนคุณ
อ๋อ แทนคุณเนาะ ตาใสแป๊วเลย
น้องแทนคุณ
น้องแทนคุณ
มาหัวเราะ
อ๋อ อันนี้นะครับผม
จะเอาไปหว่าน
น้องแทนคุณ
ปีหน้ามันค่อยไม่ได้หว่าน
นี่นะครับ เป็นความแบบว่า นะฮะ เดือดร้อนของชาวบ้านนะครับ FC
เดือดร้อนหมดนั่นแหละ
ข้าวเปียกหมดเลยนะ
ข้าวเปียกหมด
น้องแทนคุณก็ข้าวเปียก ก็เลยได้มาอยู่กับยาย ให้ยายไปขนข้าว
ไปหัวขวัญเด้อ หัวขวัญยายเทพเร็วๆ นะ ยายทิพย์เป็น
ยายเนี่ย ผมทำข้าวอะไร ผู้อื่นแล้วเฮ้อหลานกัน
โอ้ย ใบมวย เขาขึ้นมาอยู่
นะครับ ก็สู้ๆ นะครับเนาะ ขอให้ผ่านไปเร็วๆ นะฮะ นี่นะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ พอฝนหยุดตกก็เดินเลย โอ้ กินกล้วยอร่อยอร่อยเลย
มาก
อร่อยมาก
จ้า
<laughs> นี่นะครับ FC ก็เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านนะฮะ บ้านหนองท่มนะครับ ที่ตากนะครับ ตากข้าวไว้แล้วก็ฝนพายุลงมา ฝนตกกระหน่ำลงมาก็เกิดความเสียหายนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ กดซับสไครบ์กับช่องทัพภู ชาแนลครับ